สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพอร์ตล้าน การที่มีเงินเข้าบัญชีทุกเดือนโดยไม่ต้องทำงาน คงเป็นความฝันของใครหลายคน ถ้าอยากมีเงินเข้าบัญชีโดยไม่ต้องทำงาน แนะนำฟังให้จบคลิปนี้นะครับ เพราะวันนี้เราจะแนะนำให้คุณรู้จักกับหุ้นปันผลคืออะไร
หุ้นปันผลมันต่างกับหุ้นทั่วไปยังไงคะ เคยได้ยินแต่คนพูดว่าซื้อแล้วรอรับเงินทุกเดือน
หุ้นปันผลคือหุ้นของบริษัทที่จ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอให้ผู้ถือหุ้น เช่น 3-10%ต่อปี
อ๋อ งั้นถ้าเราใส่เงิน 100,000 บาท แล้วปันผล 5%เราจะได้ 5,000 บาทต่อปี ทำไมคนถึงชอบ
เพราะ 1. เป็นรายได้ Passive Income 2. ลดความเสี่ยงจากราคาหุ้นผันผวน 3. ช่วยสร้างวินัยถือยาว ยิ่งถ้าเอาปันผลไป DCA ซ้ำ ดอกเบี้ยจะทบต้นไปเรื่อยๆ
ตัวอย่างหุ้นปันผลเด่นในไทย พี่ต้นแนะนำหน่อยค่ะ
เช่น BBL ปันผลเฉลี่ย 4% PTTEP ปันผล 6% ADVANC ปันผล 5%เหมาะกับคนอยากรับเงินเดือนต่อเนื่อง
สรุปแล้วหุ้นปันผลเท่ากับรับเงินทุกเดือนหรือทุก 6 เดือน ขึ้นอยู่กับนโยบายแต่ละบริษัท ลดความเสี่ยง
ใครพร้อมรับ Passive Income กดไลค์ อย่าลืมกดติดตามเส้นทางพอร์ตล้าน เราจะพาคุณไปรู้จักโลกการเงินและลงทุนแบบเข้าใจง่ายทุกวัน สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า